แล้ววันเนี้ย
ใช่ใช่เนี่ยค่ะซื้อมาจากญี่ปุ่นเนี่ย
จากญี่ปุ่นเหรอเดี๋ยว อันนี้ด้วยเหรอ
กระซิบอะไรก็ได้นะเขาว่ากันว่าแม่หมีซื้อขนมมาแจกลูกหมี จากฮอกไกโด พูดเบาๆพูดเบาๆเขาถ่ายกันอยู่
อันนี้มีลูกชิ้น10 กิโล
เอ๊ะเขาอะไรอ่ะไม่ได้ฟังบออะไรอ่ะ
เย่ปรบมือ
อะไรอ่ะ
อุ้ย
พี่เชียร์รอใช่ป่ะ
โอ้ยคนสวยไม่เอาสิคะ
ทำไมซื้อมาฝากจากญี่ปุ่นไง
อ๋อญี่ปุ่น
ปลาแซลมอนไม่ใช่
มันใช่ไหมเนี่ย
Happy birthday อ่ะงั้นให้แม่ไก่เจ้าของวันเกิดนะเจ้าของ
Happy birthday to you
เออเออ
Happy birthday อันนี้อันนี้จับเสือมือเปล่าแล้วเนี่ย
เออเออ
มาแอบเอาลูกชิ้นเราอีกอะ จับเสือมือเปล่าอะ
แม่ไก่สูงมากค่ะ
จับเสือมือเปล่าแล้วเรา
มันต้องหน้านี่
อ่ะแล้วไปกินต่อไปกิน